สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MamudooCuckoo นะครับ และคลิปนี้ก็จะเป็น episode สอง ของ Channel เราแล้ว และ episode นี้ผมก็จะมีคำสามกลุ่มที่มันมีความหมายคล้ายกันแต่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะมันมีอะไรบ้างคำแรกก็คือคำว่า fun กับ funny อันที่สองคือ sound voice กับคำว่า noise และอันที่สามก็คือ turn on turn off กับ close กับ open เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันใช้ต่างกันไงนะครับ ไปดูกันเลยคำว่า fun นี่หมายถึงสนุก แต่อย่าลืมว่าสนุกเนี่ยอาจจะไม่ตลกก็ได้ อย่างเช่น สมมติเราไปดูหนังสยองขวัญหนังน่ากลัวอย่างเงี้ยเฮ้ยมันสนุกจังเลย แต่คงไม่มีใครนั่งขำหนังสยองขวัญใช่ไหมฮะ ตรงนั้นจะใช้คำว่า fun แต่มันอาจจะไม่ funny นั่นเอง แต่คำว่า funny ก็แปลว่าตลกนะฮะ อย่างเช่นช่วงนี้น้ำท่วมกรุงเทพบ่อย ดาราคนไหนไม่กลัวน้ำท่วม ตอบนัดมีเรือนะฮะ ตลกไหมฮะ ถ้าไม่ตลกเนี่ย หรือไม่สนุกก็ไม่ใช่คำว่า funny กับคำว่า fun นะฮะ แต่ถ้าอยากรู้ว่ามุกแป๊กเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงอ่ะไปติดตามอ่านได้ที่เพจของเรานะครับ เรามาดูความต่างของคำว่า sound voice กับ noise กันดีกว่า sound จะเป็นเสียงที่เราได้ยินนะฮะ อย่างเช่นเสียงกระดิ่งแบบนี้เป็นต้น ส่วนคำว่า voice มันคือเสียงพูดของคนหรือว่าเสียงร้องเพลง เสียงกรีดร้องอะไรก็ได้นะฮะ เนี่ย อย่างที่ผมพูดแบบเนี้ยมันคือ voice แต่ผมคงไม่ร้องเพลงให้ฟังนะฮะ ต่อไปก็คือเสียงคำว่า noise นั่นเอง noise นี่คือจะเป็นเสียงที่เป็น pollution หรือว่าเป็นมลภาวะทางเสียงนั่นเองนะฮะ เป็นเสียงที่แบบรบกวนชาวบ้านหรือมันหนวกหูอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยฮะ ต่อไปเราจะไปดูคำว่า open close turn on กับ turn off นะฮะ มาเริ่มจากคำว่า turn on ดีกว่า turn on นี่เราจะหมายถึง turn on กับ turn off จะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ อย่างเช่นผมเปิด Bluetooth เนี่ยก็คือ turn on อ่า แต่ถ้าเราเปิดปิดแบบอย่างนี้ นี่คือคำว่า open กับ close จะไม่ใช่คือ turn on turn off อย่างเช่นสมมติ อ้าว เราใช้ open กับ Bluetooth ได้ไหม ก็ได้นะฮะ แต่เดี๋ยวผมต้องขอไขควงนิดนึงนะ มันแกะไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ใช้คำว่า turn on กับ turn off กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคำที่น่าสนใจมา มาแชร์เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะฮะ คอยติดตามชมได้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าต้องการคอนเทนต์ดีๆ หรือมีอะไรอยากจะ request มาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ